แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่ไปพูดแล้วทำให้
ให้ผมให้
ให้ผมเสียหายหรือหรือว่าหรือว่ากระทบเสียหายเนี่ยเดี๋ยวส่งของขวัญไปให้บันทึก บันทึกไว้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นยันจบมันก็จะได้ยินเสียงว่าใครพูดอะไรยังไงไว้บ้างเพราะฉะนั้นวันนี้การที่คุณมาให้ข้อมูลที่นี่แล้วไม่ตรงกับคลิปเสียง เดี๋ยวจะส่งของขวัญให้ทั้งหมดทุกคน
แจ้งข้อหาแล้วเราให้การ
ก็ให้การตามข้อเท็จจริงทั้งหมดเลยครับว่ายังไงก็เอาเอกสารหลักฐานต่างๆไม่ปฏิเสธอยู่แล้วครับเพราะว่าเพราะว่าเป็นข้อเท็จจริงซึ่งเราเราไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้น
ปฏิเสธอยู่
ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาให้ประกันตัว
ประกันตัวครับ
ประกันตัวเท่าไหร่
บอกได้ไหม
เงินบอกได้บอกได้
ห้าหมื่นบาทครับ
เงินสดห้าหมื่นบาท
ครับ
แล้วเราตำรวจเขาติดใจในประเด็นไหนอะคะเขาถึงมาให้ปากคำอย่างนี้
อันนี้เป็นมันเป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายตามปกตินะครับก็ต้องเรียนพี่ๆทุกท่านนะครับว่าเป็นเรื่องของที่ทาง ดิไอคอน เดอะบอสพอเนี่ยเขามอบอำนาจให้กับทนายเนี่ยมาแจ้งความเรื่องพรบคอมนะครับพรบคอม
คือก่อนนั้นเขาเขาเข้าใจข้อมูลเพียงด้านเดียวไง
อ่า เอ่อคือคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มันเป็นข้อมูลเพียงด้านเดียวที่ทางทางเขาเข้าใจนะครับพอเข้าใจข้อมูลด้านเดียวปุ๊บเนี่ย
เขาเลยเข้าใจ
ก็ก็เลยเอ่อดำเนินคดีไปแต่พอวันนี้ผมเอาข้อมูลอีกด้านหนึ่งเอามาให้แล้วเนี่ยเอกสารทั้งหมดอยู่ให้เนี่ยก็เป็นประโยชน์นะครับทางพี่ๆพนักงานสอบสวนก็บอกว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพราะว่ามันมันก็อาจจะอยู่อีกมุมนึงของคนที่มาให้ข้อมูล
เอกสารอยู่นี่หมดแล้ว
แสดงว่าพี่เอกก็เป็นเหยื่อเหมือนกันครับอย่างนี้ครับเป็นข้อต่อสู้ของเรา
ถ้าถ้าว่างั้นก็ก็ได้นะ
<laughs> ก็ก็
ถ้าจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะ
ถ้าจะ ก็ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าผมยังยืนยันว่าตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะครับวันนี้ก็ชัดเจนคือ มันเป็นเรื่องกระบวนการทางกฎหมายมีการแจ้งความมาเราก็ต่อสู้ไปตามกระบวนการนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า ท้อถอยอะไรนะครับคิดว่า เขาไม่สิทธิ์แจ้งความคือวันนี้เราทำงานช่วยเหลือประชาชนนะครับเราก็ต้องยอมรับว่ามันต้องเจอเหตุการณ์อะไรลักษณะแบบนี้
จะมีการดำเนินคดีกับพยานคนนั้นไหมคะ
อ๋อแน่นอนพี่แจ้งความในคดีไปแล้วในส่วนของพยานนะครับแล้วก็
ดำเนินอยู่แล้วดำเนินอยู่แล้ว
ทนายก็เดี๋ยวส่งของขวัญไปให้ด้วย
กี่ข้อหาคะที่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับพยานคน
เดี๋ยวกำลังทีมทนายของผมครับกำลังไล่ดูว่ามีผิดตรงไหนบ้างกำลังไปตรวจสอบทั้งหมดเดี๋ยวจะดำเนินคดีทั้งหมดเลยนะครับมันจะได้เป็นตัวอย่างของใครก็ตามนะครับที่คิดจะส่งข้อมูลเข้ามาเนี่ยแล้วสมมติบอกกับผมแบบนี้
นี้
แต่พอไปให้รายละเอียดอีกแบบนึงเนี่ย
อีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ตรง
ผมจะดำเนินคดีทั้งหมด นะครับดำเนินคดีทั้งหมดเลย
ซึ่งแบบ
สักนิดนึงได้ไหมคะว่าวันนี้เป็นหลักฐานมีข้อความการคุยหรืออะไรที่เราเอามายืนยัน
มีทั้งหมดเลยก็คือตั้งแต่ต้นทั้ง
มีทั้งหมดทั้งการคุยทั้งแชท
ทางการคุยตั้งแต่ต้นยันจบข้อความแชทรวมถึงคลิปเสียงต่างๆด้วยด้วยความที่โชคดีจริงๆพี่เนี่ยเหมือนกับเป็นบอสพอสองเหมือนกันนะคือเราเอะใจว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเราอาจจะฟังไม่เข้าใจก็เลยบันทึก
วิดีโอคอลมีหมด
บันทึกไว้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นยันจบมันก็จะได้ยินเสียงว่าใครพูดอะไรยังไงไว้บ้างเพราะฉะนั้นวันนี้การที่คุณมาให้ข้อมูลที่นี่แล้วไม่ตรงกับคลิปเสียง เดี๋ยวจะส่งของขวัญให้ทั้งหมดทุกคน